เสียงแฟนบอลดังกระหึ่มตั้งแต่วินาทีแรกของค่ำคืนที่ทุกคนรอคอยในศึกฟุตบอลหญิง U สิบเจ็ด World Cup ทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ U สิบเจ็ด ซึ่งถูกมองว่าเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของเอเชีย ทุกสายตาต่างมองว่าเกาหลีใต้เหนือกว่าไทย ทั้งเรื่องเทคนิคการวิ่งและวินัยเกมแต่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าคืนนี้จะกลายเป็นค่ำคืนประวัติศาสตร์ของไทยที่เกาหลีใต้จะต้องตกตะลึงแบบไม่มีวันลืม เสียงนกหวีดดังเริ่มเกมไทยไม่รอช้าและเปิดเกมบุกทันทีเหมือนต้องการประกาศว่าวันนี้ไทยจะไม่เป็นรองใครทั้งนั้น จังหวะแรกที่ไทยได้บุกขึ้นมาทำให้แฟนบอลทั้งสนามลุกขึ้นยืนแทบพร้อมกันเพราะการต่อบอลของผู้เล่นไทย U สิบเจ็ด นั้นเร็วและแม่นยำกอว่าที่เกาหลีใต้จะตั้งรับได้การผ่านบอล หนึ่งสอง เตะเดียวทะลุแนวรับเกาหลีใต้และในชั่วพริบตานักเตะตัวรุกของไทยก็หลุดขึ้นไปดวลกับผู้รักษาประตูก่อนยิงเข้าไปอย่างเฉียบคมทำให้ไทยออกนำ หนึ่งถึงศูนย์ เพียงไม่กี่นาทีแรกของเกม ช็อกแรกของเกาหลีใต้เกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่ใช่จุดจบเมื่อไทยเริ่มคุมเกมได้แบบเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเกาหลีใต้พยายามตามจังหวะแต่ทุกครั้งที่พวกเธอเริ่มสร้างเกมขึ้นมาไทยก็ใช้ความเร็วและความคล่องตัวบีบพื้นที่จนเกาหลีทำอะไรไม่ได้จังหวะสวนกลับของไทยรวดเร็วราวกับฟ้าผ่าและไม่นานนักไทยก็มาได้ประตูที่สองจากการยิงไกลสุดสวยบอลพุ่งเสียบเสาอย่างแรงแบบที่ผู้รักษาประตูเกาหลีไม่มีโอกาสเซฟทำให้ไทยนำเป็น สองถึงศูนย์ และเสียงเฮดังลั่นทั้งสนาม ตอนนั้นใบหน้าผู้เล่นเกาหลีใต้เริ่มเต็มไปด้วยความกดดันพวกเธอเหมือนกำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะทุกแท็กติกที่เตรียมมาใช้ไม่ได้ผลเลยหนำซ้ำยังถูกเกมรุกของไทยโหมกดดันแบบไม่หยุดและเพียงจังหวะเดียวที่เกาหลีตั้งเกมพลาดไทยก็ฉกบอลขึ้นมาอีกครั้งการทำชิ่งหน้าประตูที่สวยงามเกินวัยส่งต่อให้กองหน้าตัวเก่งของไทยยิงง่ายๆเข้าไปเป็นประตูที่สามไทยนำห่าง สามถึงศูนย์ และเกมเพิ่งแค่เริ่มต้นเท่านั้น เกาหลีใต้พยายามเปลี่ยนวิธีการเล่นพยายามลงไปตั้งโซนรับลึกหวังปิดพื้นที่ของไทยแต่กลับยิ่งทำให้เกมของไทยไหลลื่นกว่าเดิมไทยพาบอลเข้าพื้นที่อันตรายได้ง่ายขึ้นและจากจังหวะเตะมุมที่เหมือนไม่มีอะไรไทยก็สร้างช็อกอีกครั้งเมื่อผู้เล่นไทยกระโดดโหม่งเต็มแรงบอลพุ่งเสียบคานกระดอนเข้าไปอย่างสวยงามกลายเป็นประตูที่สี่ของไทย สี่ถึงศูนย์ ในขณะที่ยังไม่ถึงครึ่งแรกดีด้วยซ้ำเกาหลีใต้ในตอนนั้นรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังพังลงต่อหน้าผู้เล่นเริ่มตะโกนกันเองเสียงสื่อสารในทีมเต็มไปด้วยความร้อนใจแต่ไทยยังคงนิ่งเดินเกมตามจังหวะตัวเองรอเพียงโอกาสเดียวเพื่อปิดเกมและก่อนหมดครึ่งแรกไม่นานไทยก็มาได้ประตูที่ห้าจากการสวนกลับเร็วแบบสุดยอดนักเตะไทยลากบอลผ่านกองหลังเกาหลีถึงสองคนก่อนซัดเต็มข้อเข้าตาข่ายแบบไร้ทางป้องกันไทยนำขาด ห้าถึงศูนย์ อย่างไม่น่าเชื่อ เกาหลีใต้ในครึ่งหลังพยายามยกความเร็วขึ้นและหาจังหวะตีไข่แตก จนสุดท้ายพวกเธอก็ทำได้จากจังหวะยิงซ้ำหน้าประตูทำให้สกอร์เป็น ห้าถึงหนึ่ง แต่แทนที่ไทยจะถอยไทยกลับเดินหน้าบุกต่อราวกับต้องการพิสูจน์ให้ทั้งโลกเห็นว่าชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เกมดำเนินไปอย่างดุเดือดไทยคุมจังหวะได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแดนกลางเกมริมเส้นหรือจังหวะเปิดบอลทุกอย่างเหนือกว่าเกาหลีอย่างชัดเจนและประตูที่ หก ของไทยก็มาถึงจากการยิงมุมแคบสุดเหลือเชื่อ นักเตะไทยใช้ทักษะระดับสูงบรรจงยิงไปเสาแรก ผู้รักษาประตูเกาหลีพยายามปัดแต่ไม่ถึง บอลพุ่งเข้าตาข่ายแบบงดงามทำให้แฟนบอลไทยทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือด้วยความภูมิใจ เมื่อเวลาผ่านไปความหวังของเกาหลีใต้ค่อยๆจางหายลงอย่างเห็นได้ชัดสีหน้าเต็มไปด้วยความล้าและความกังวลขณะที่ไทยยังดูสดและมีพลังอย่างไม่น่าเชื่อ และในนาทีท้ายท้ายเกมไทยก็ได้จังหวะสวนกลับอีกครั้ง นักเตะไทยใช้ความเร็วฉีกแนวรับเกาหลีจนขาดก่อนปาดบอลให้เพื่อนยิงง่ายๆเข้าประตูไปเป็น เจ็ดถึงหนึ่ง ชนิดที่แฟนบอลเกาหลีต้องเอามือกุมหัวด้วยความช็อก เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นพร้อมชัยชนะที่สะเทือนเวทีโลก ไทย ยู สิบเจ็ด หญิงเอาชนะเกาหลีใต้แบบขาดลอย เจ็ดถึงหนึ่ง ในแมตช์ที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้น แต่ไทยทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าพวกเธอไม่ใช่ทีมม้ามืดอีกต่อไป หากแต่เป็นทีมที่พร้อมจะยืนบนเวทีใหญ่ของฟุตบอลโลกอย่างเต็มภาคภูมิ ความมุ่งมั่นความเร็วความแม่นยำและหัวใจนักสู้คือสิ่งที่พาไทยสู่ชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์นี้ ค่ำคืนนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะแต่มันคือข้อความที่ส่งไปถึงทั้งโลกว่า ฟุตบอลหญิงไทยกำลังก้าวขึ้นมาอย่างแท้จริง และแมตช์นี้จะถูกพูดถึงไปอีกนานในประวัติศาสตร์ฟุตบอลหญิง ยู สิบเจ็ด